เกนสนุกไหมครับ สนุกมากเลย แล้วป๊าป๊าเจ๊เกดเฮกายไปไหนอะอยู่นู่นเห็นไหมใครเห็นบ้างนู่นนู่นเลยไปดำน้ำกันอยู่นะคะ
อันนี้แบบ
เอาเท้าไปข้างหลังแบบนี้เหรอ ใช่หลักการว่ายน้ำที่ถูกต้องเราจะต้องเอาเท้าไปข้างหลังแบบนี้แหละ แล้วก็ตีขาสิ ตีขา โอเค ชอบอะไรที่มัลดีฟ
ก็กำลังหนัง
ชอบสระว่ายน้ำไม่ชอบทะเลเหรอ
มาโก้
ทำไมไม่ชอบเมื่อวานก็ยังเล่นอยู่เลย
มาโก้
ไม่ชอบขี้โม้ขี้โม้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนแม่พี่เกณฑ์สวัสดีครับ ตอนนี้นะคะ แม่แอนและครอบครัวทั้งพ่ออินเจ๊เกณฑ์เฮกายแล้วก็น้องเกณฑ์ด้วยนะคะ น้องเกณฑ์นี่ติ๊ดอยู่ที่ประเทศมัลดีฟกัน ว้าวไปอยู่ข้างหลังนี่ก็คือแบบสวยงามอลังการนี่เลย ตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะเล่นน้ำกันเกณฑ์สนุกไหมครับ สนุกมากเลย แล้วป๊าป๊าเจ๊เกดเฮกายไปไหนอะอยู่นู่นเห็นไหมใครเห็นบ้างนู่นนู่นเลยไปดำน้ำกันอยู่นะคะ3คนพร้อมกับ lifeguard อีก1คนนะจ๊ะ โอ้โห lifeguard ว่ายไปไกลมากเลย คือเขาไปดำดูปะการังกันนะคะ ส่วนเราเนี่ยทำไมเกณฑ์ไม่ให้หมาม่าไปอ่ะ เพราะว่าอะไรนะ เกณฑ์ร้องไห้นะ ตอนแรกอ่ะจะได้ไปอยู่แล้ว แต่อยู่ดีแบบร้องไห้อยู่ใน kids club มาม่าก็เลยต้องกลับมาฮืออดไปดำน้ำกับป๊าป๊าเลย จริงๆก็แอบดีใจแหละ อยากอยู่กับเกนเกนมากกว่า ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศมัลดีฟนะคะ คือตอนนี้มันเหมือนแสงเช้าอยู่ เราก็เลยจะเห็นทะเลแบบสีไม่ใสมากอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู สีไม่ใสคือสีไม่ฟ้ามาก แต่ปกติอะก็คือทรายขาวน้ำทะเลสีฟ้ามากๆเลย แล้วก็นี่พ่อบ้านเขามาทำห้องให้อยู่นะคะ ห้องที่เรานอนตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นห้องเบอร์1ห้อง two bedroom beach front pool villa ก็คือมีสระว่ายน้ำอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะคะ ห้องที่นี่ก็คือมีหลาย type มากๆนะคะ เมื่อคืนก่อนหน้าก็คือเรานอนที่ Water Villa ที่เป็นบังกะโลกลางน้ำ Centara Grand Island Resort and Spa Maldives นะคะ ก็คือเป็นรีสอร์ทที่แบบเหมาะกับครอบครัวมากๆ เหมาะยังไง เพราะว่าเด็กๆสามารถพัก Water Villa ได้โอ้ยแดดร้อนมากขอเข้าก่อน เด็กๆสามารถพัก Water Villa ได้นะคะทั้งที่ขณะที่โรงแรมอื่นอ่ะก็คือพักไม่ได้ถามว่า <coughs> ทำไมถึงพักได้ล่ะ ก็เพราะว่าเขามีระเบียงกันเด็กตกนั่นเองก็คือแบบ safety มากๆ ก็คือถ้าใครสายครอบครัวอยากจะมาพักผ่อนมัลดีฟแบบนี้chill water villa กลางน้ำนะคะ ก็มาที่ Centara Grand Island Resort and Spa Maldives ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเลยนะคะ บ้านเราอยู่เป็นบ้านหลังแรกริมสุดเลยนะคะ แล้วก็ที่บอกว่า Water Villa Bungalow ก็คือตรงนั้นแหละที่มันมีระเบียงอะค่ะ ตรงนั้นก็คือเป็นโซนสำหรับ Family นะคะ ที่เข้ามาพักได้นะคะ นี่เราก็เลยแบบพักกัน2สไตล์เนาะ เด็กๆกับป๊าป๊าก็ยังดำน้ำอยู่เลย หาไม่เจอแล้วเห็นไหม นี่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 อ่ะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ดูว่าฟ้าใสแดดดีขนาดไหน คือแดดเปรี้ยงมากเลยค่ะ ก็คือแบบ มาที่นี่เราต้องยอมตัวดำกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเล่นกับเบบี้เกนกันดีกว่า สนุกมาก <laughs> ใส่ห่วงยางแบบนี้นะคะ ก็คือแบบว่า save ตัวเองได้พอสมควรเลย เกนเกนพูดว่าอะไรนะ
มันจะ นี้แบบ
เอาเท้าไปข้างหลังแบบนี้เหรอ ใช่ หลักการว่ายน้ำที่ถูกต้องเราจะต้องเอาเท้าไปข้างหลังแบบนี้แหละ แล้วก็ตีขาสิ ตีขา โอ้เก่ง เก่ง สนุกไหมครับ โอ้โห เด็กตัวแค่นี้มาเที่ยวมัลดีฟส์แล้วอ่ะ มีความสุขไหม
ไม่ก็คือว่าก็ปีประกู
มีความสุขแล้วทำไมต้องปิดประตูอ่ะ
ว่าแก่อยู่
เดี๋ยวตก ปิดประตูอะไร ฮะ ปิดประตูอะไรเดี๋ยวตกฮะ งง ชอบอะไรที่มัลดีฟส์
ก็กำลัง
ชอบสระว่ายน้ำ ไม่ชอบทะเลเหรอ
มาโก
ทำไมไม่ชอบเมื่อวานก็ยังเล่นอยู่เลย
มาโก
ไม่ชอบ ขี้โม้ ขี้โม้ เมื่อวานเล่นทะเลไม่ยอมขึ้นเลย บอกให้ ขี้โม้สุดๆ โอ้ยแดดแสบตามาก นี่ที่โรงแรมเขามีเตรียมห่วงยางไว้แบบหลายขนาดมากเลยนะคะ มีเป็ดด้วย มีไอติมด้วย เกนเกน เกนเกนอยากขึ้นห่วงยางเป็ดไหม อยากไหมครับ อยากเหรอ มาม่าพาขึ้นไหมครับ ไป เกนเกนเกนขึ้นไม่ได้แล้วแหละ เพราะมันมีรูตรงกลาง มาม่าตอนแรกนึกว่ามันเป็นทึบๆ ถ้าเป็นทึบๆ เกนเกนขึ้นไปนั่งได้ แต่ตอนนี้เกนเกนก็ว่ายแบบนี้ไปแหละ สมุนของเรากลับมาแล้ว เย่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 โอ้โห ว้าว ว่ายมาเกยตื้นกันเลยทีเดียว ป๊าป๊าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยสวยมาก
จริงเหรอ
โอ้โห สวยมากเลย
เสียดายอดไปอ่ะ ตอนนี้นะคะ แก๊งของเราขึ้นจากทะเลเกยตื้นขึ้นมาก็
เหมาะกับป๊าป๊ามากเลยค่ะ
จ้า มารวมตัวกับเบบี้เกนแล้ว เบบี้เกนสนุกไหม happy ไหม happy
ทะเลสวยจริง่
ใช เมื่อกี้พาดูแล้ว นี่สีเริ่มออกแล้วนะ เมื่อกี้ก็คือแดดมันจัดไป แดดมันจัดไปเลยแบบว่ามองไม่เห็นสีฟ้า
ๆเดี๋ยวพ่ออินจะฉุดแม่แอนลงมานะคะ เตรียมตัวเตรียมตัวฉุดมาแล้วนะคะ
ไม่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  เราพาทุกคนมาดูทะเลอีกทีหนึ่งทะเลเริ่มสีฟ้าแล้วนะคะนี่ ว้าว มามัลดีฟมันต้องอย่างนี้สิ โอ้โห อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ขอพาชมห้องกันหน่อยแล้วกันนะคะว่าห้อง Beachfront Pool Villa นะคะ ที่เป็นแบบว่า2ห้องนอนนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ จากเมื่อกี้นะคะที่เด็กๆเขาเล่นสระว่ายน้ำติดริมชายหาดเข้าประตูนี้มานะคะ เราก็จะเจอกับ living area ห้องก็จะรกๆหน่อยนะ คือสภาพใช้งานจริงมา1คืนแล้ว นะคะ มีโต๊ะให้นั่งทำงาน มีทีวีอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ อยู่ชั้นล่างจ้ะ ข้างๆห้องนอนเดินมาอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ซ้ายขวาก็คือเป็นห้องอาบน้ำห้องขับถ่ายนี่นะคะ ก็จะเป็น อ่างล้างมือแล้วก็จะมีนี่เลย อ่างอาบน้ำอยู่ outdoor แบบนี้นะคะ มีโซนเก็บของเสื้อผ้า มีแจ็คเก็ตไลฟ์ชูชีพไว้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ขึ้นไปดูข้างบนกันชั้น2 ที่นี่เป็นแบบว่าเหมือน duplex เนาะ ก็จะเจอกับเนี่ยนะคะ master bedroom ห้องนอนใหญ่ มี baby cot ไว้ด้วยนะคะ ระเบียงตรงนี้สามารถมองลงไปโซนนั่งเล่นข้างล่างได้นะจ๊ะ แล้วก็มี ทีวีนะคะ ห้อง เปิดไฟก่อน นี่ ห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะไม่ได้ใหญ่นะคะ ห้องข้างบนก็จะเล็กหน่อย นะคะ มีชักโครกในนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ นี่ก็เป็นไอเดียเผื่อใครจะมาพักที่ Centara Grand Island Resort and Spa Maldives นะคะ ก็สามารถเลือกจองห้องพักนี้ได้ เพราะว่าหนึ่งแอนว่ามันเหมาะกับเด็กเล็กๆอะค่ะ เพราะว่ามันติดชายหาดเด็กจะชอบเล่นทรายอะไรอย่างงี้ใช่ปะถ้า Water Villa ก็อาจจะแบบเหมาะกับครอบครัวที่ ชอบดำน้ำอะไรประมาณนี้ก็ไป experience ตรงนั้นได้นะจ๊ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ ขอตัวไปอาบน้ำแล้วนะ บ๊ายบาย มาเที่ยวกันนะจ๊ะ